วัตถุประสงค์ของกิจกรรมชีวิตประจำวัน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการโดยรวมของเด็ก ซึ่งได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านอารมณ์สังคม และด้านสติปัญญา เพื่อช่วยให้เด็กใหม่ปรับตัวง่ายขึ้น กิจกรรมชีวิตประจำวันจะช่วยให้เด็กใหม่ปรับตัวง่ายขึ้นอย่างไร กิจกรรมชีวิตประจำวันในห้องเรียนซึ่งเป็นกิจกรรมที่คล้ายกับกิจกรรมที่บ้าน เด็กจะคุ้นเคยกับกิจกรรมชีวิตประจำวันของตนเองที่บ้าน เคยเห็นที่บ้านทำกิจกรรมอย่างไร มาถึงห้องเรียนใหม่ เห็นกิจกรรมที่ทำเหมือนกับที่บ้าน ก็จะทำให้เด็กสามารถปรับตัว เกิดความไว้วางใจ และทำให้ปรับตัวง่ายยิ่งขึ้น สาม เพื่อส่งเสริมการคิดวางแผน การแก้ปัญหาและการทำงานสำเร็จได้ด้วยตนเอง สี่ เพื่อส่งเสริมสัมพันธ์การเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่อย่างแม่นยำ ห้า เพื่อส่งเสริมพัฒนาการแห่งเจตจำนง เจตจำนงคืออะไรคะ เจตจำนงก็หมายความว่าการกำหนดเป้าหมายชัดเจน มีการวางแผนเป็นขั้นตอน ลงมือทำอย่างมุ่งมั่น หก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางภาษา พัฒนาการทางภาษาในกิจกรรมชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับอะไรกัน นั่นคือคุณครูหรือผู้ดูแลเด็กหรือผู้ใหญ่ เมื่อจัดกิจกรรมชีวิตประจำวันให้กับเด็ก ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งของกิจกรรม หรือท่าทางทุกอย่างเราต้องให้ภาษาควบคู่กัน ดังนั้นกิจกรรมชีวิตประจำวัน จึงเป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางภาษาด้วย เจ็ด เพื่อให้เกิดการตระหนักเห็นคุณค่าของตน โดยธรรมชาติของเด็กแล้ว พวกเขาอยากเลียนแบบผู้ใหญ่ เช่น เมื่อผู้ใหญ่ทำงานเก็บกวาดใบไม้ เด็กก็อยากทำด้วย เมื่อทำงานเสร็จ เห็นความสะอาดบริเวณทำงาน ก็เกิดความภูมิใจในตนเอง และเห็นว่าตนเองมีคุณค่า สรุปวัตถุประสงค์กิจกรรมประจำวัน กิจกรรมประจำวันเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้เด็กมีความพร้อมทางอารมณ์และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไป จากคลิปตัวอย่างนี้นะคะ เด็กคนนี้สามารถเก็บกระเป๋าสำเร็จได้ด้วยตนเอง การเก็บกระเป๋าเป็นหนึ่งในกิจกรรมของการดูแลตนเอง เมื่อเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วก็มีความสบายใจ และร่วมกิจกรรมนอนพักผ่อนกลางวันอย่างมีความสุข